สาวผู้ใจดีคือท่านเนี่ยแหละครับคุณอ้อนะครับหรือว่าช่างอ้อนางสาววรรณภาแก้วศรีงามครับเป็นเจ้าของร้านตัดผมที่มือชื่อว่าธนมนอยู่ที่สุพรรณบุรีครับช่างอ้อเนี่ยเขาบอกว่าจะใช้เวลาว่างจริงๆผมบอกว่าไม่ว่างหรอกเพราะว่าเป็นช่างตัดผมที่ร้านเนาะก็ไม่ว่างหรอกแต่ว่าเขาบอกว่าแบ่งเวลาแล้วกันสละเวลามาเป็นจิตอาสาลงพื้นที่ตัดผมให้กับผู้สูงอายุแล้วก็คนพิการในพื้นที่ที่เขาไม่สะดวกเดินทางมาที่ร้านตัดผมนะครับและที่สำคัญคือช่างอ้อบอกไปให้บริการถึงที่บ้านไม่คิดค่าใช้จ่ายด้วยโอ้โหเนี่ยจิตใจของเธอสร้างรอยยิ้มสร้างความสุขให้กับผู้เฒ่าผู้แก่ซึ่งผู้เฒ่าผู้แก่เหล่านี้ก็บอกว่าไม่มีอะไรจะตอบแทนไปมากกว่าการให้ศีลการให้พรกับช่างอ้อขอให้ช่างอ้อเจริญรุ่งเรืองนะครับ
ค่ะ
ช่างอ้อบอกว่าคิดจะทำแบบนี้มานานแล้วล่ะครับก็เลยติดต่อไปถึงเจ้าหน้าที่ประจำศูนย์บริการคนพิการทั่วไปขององค์การบริหารส่วนตำบลด่านช้างครับที่สุพรรณ แล้วทางศูนย์เองก็ตอบรับช่างอ้อนะครับให้เธอได้ทำตามความตั้งใจของเธอครับ
พี่ดีใจนะคะที่พี่ได้ไปแล้วพี่ก็ขอบคุณเจแล้วก็พวก
ทีมงาน
น้องๆทีมงานมากๆเลยอะค่ะเพราะว่าพี่อยากจะไปตรงนี้มานานแล้วแต่เหมือนว่าพี่ไปแล้วมันไม่ค่อยได้ตอบโจทย์แต่ตรงนี้คือตอบโจทย์เพราะว่าคือพี่อยากไปไปที่ว่าคือผู้ป่วยติดเตียงคนแก่เขาออกมาหาเราไม่ได้
หาเราไม่ได้
ใช่
จริงๆคุณผู้ชมเรื่องนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องลำบากใจของผู้สูงวัยและผู้ป่วยติดเตียงนะ
ค่ะ
ไม่รู้จะไปตัดผมยังไง
เออ
แล้วพอผมมันยาวมันรกรุงรังเนี่ยบางคนใช้กรรไกรตัดเองอ่ะ
ค่ะ
มันก็ไม่เป็นทรงนะครับช่างอ้อบอกขอไปให้บริการถึงที่แม่น่ารักจริงๆ
ครับ อืม
น่ารัก
น่าชื่นชมมาก
นะครับ
มาก
น่าชื่นชมมาก
เรื่องราวดีๆแบบนี้ถ้าคุณผู้ชมเจอเห็นในชีวิตของเรานะครับส่งมาบอกกันครับ
ค่ะ
ที่ Facebook Fanpage MONO NEWS นะครับหรือว่าจะ ไลน์ สแกน คิว อาร์ Code ที่ขึ้นอยู่หน้าจอกันได้นะครับ Goodmorning Thailand นะครับและเราจะนำเสนอให้พวกเรามีความสุขไปพร้อมๆกันในทุกเช้าครับ